เราเห็นเนี่ยเราเห็นซ้ายมือว่าเราจะถือยาเราจะวิ่ง
ไม่ต้องมันเปลืองแม็กมันไม่ตายหรอกเชื่อดิ
ไอ้ใครอยู่คนไหนนะวิ่งเกาะกลุ่มนะวิ่งเกาะกลุ่มนะแล้วเราจะไปอยู่ข้างล่างก่อน
แล้วใจเย็น
เราจะ
คิดว่ายิงโดนไป10 คนอ่ะ
ไป ถือยาสะบัดเมาส์ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลสะบัดเมาส์สะบัด ใครโดนยิงทางซ้ายใครทางซ้าย ยกไปยกไว้ยกไว้ ยกไว้ ยกไว้ยกไว้
ยกไว้เอาเข้าข้างเรื่อยๆ
อย่าเพิ่งขึ้นนะอย่าเพิ่งขึ้นนะ
แค่ละเพื่อน
อย่าเพิ่งถมนะอย่าเพิ่งถมนะอย่าเพิ่งถมนะรอ
แต่มาหน้าประตูแล้วนะ กลับมากันบันไดกลับมากันบันไดกลับมากันบันได
พี่บอมกลับเลยพี่
โอ้คนไม่ว่า
อย่าเพิ่ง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 กลับกระโดดกลับมากระโดดกลับมากระโดดกลับมา
คนนี้ก็มาก่อนมาพี่แอบไม่เอาไม่ก่อนดิ
คนถมขึ้นไปแล้วฝั่งเขาอ่ะเอาป่ะพี่ขึ้นไปแล้วพี่ขึ้นไปแล้วพี่ขึ้นไปแล้ว
แป๊บนึงพี่เตรียมถมเตรียมถม ไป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 ถึงยาวิ่งขึ้นไปดิไปดิวิ่ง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  วิ่งมา วิ่งมาดิเอา
เฮ้ยคุณนำแล้ววิ่งมาดิ
วิ่งมาวิ่งมา
ตายหนึ่ง
โดดลงไอ้เหี้ยไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยเยอะ ไม่กระหน่ำเลยสัตว์
โอ้ยเยอะไอ้สัตว์ คือมีเดี๋ยวก็เรามีต้องตาย
ไม่เมื่อกี้นี้
โอ้ยเยี่ยมมืดเลย
ไอ้
เต็มหลังเลย
เดี๋ยวเก็บแม็กให้เดี๋ยวเก็บแม็กให้
เก็บไปเลย
เดี๋ยวเก็บแม็กให้เดี๋ยวเก็บแม็กให้ชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยว ไอ้ปอนเดี๋ยวเก็บให้
ขึ้นไม่ไหวอ่ะ มันว่างโคตรเยอะขึ้นไม่ได้
มีคนใช้ปืนพกไม่ใช่อนาคอนด้าโอ้ยดีเซลดิเซลก็ใช้ได้
ต้องไปยิง
ใช้ได้
มันเติมเกิดได้มันลงมาเกิดมันลงมาสู้ได้
ลงมาสู้ต่อ
พีได้มัน
ไอ้อย่าเอาปืนลงนะ
ปืนกูจะแตกแล้วปืนกูจะแตกแล้ว
เกาะไปเลยนะ
โอ้ยไม่รู้แหละ
ไอ้แม่งขี้โกง